เวลาล่วงเลยมาจนปี 2025 นะครับ ผู้คนเนี่ยต่างสรรเสริญสรรหาแต่คำว่า fallout เกมไหนมีกลิ่นคล้ายมีรสชาติคล้ายคลึง ต่างต้องรีบไปชิมไปลองเล่นดู ไม่ว่าจะ Outer World Stalker 2 Atomic Heart หลากหลายเกมเนี่ยต่างพยายามจะก้าวไปให้อยู่จุดเส้นชัย ฝั่งฝันดั่งเกมตระกูล fallout โดยมีเส้นทางหรือแนวทางตามของแต่ละเกม และในปัจจุบันที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ ก็มีเกมหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือ atomfall จากค่าย Rebellion นั่นเอง
Up in flames.
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าค่ายเกมที่มีเกมชูโรงอย่าง sniperelite เกมทหารยิง sniper ลอบเร้น ที่อยู่ในวงการมานานนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยจะประกาศเปิดตัวเกมที่มีกลิ่นคล้ายคลึง fallout ขนาดนี้ ทั้ง setting ที่เกี่ยวข้องกับโรงงาน nuclear ระเบิด การเอาตัวรอดในโลกกว้างใหญ่ การเจอกับ monster กลายพันธุ์ หรือการดำเนินเนื้อเรื่องที่เราจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะไปทางไหนหรืออยู่ฝั่งใคร จากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันแทบจะถูกทุกข้อเลยถ้าเราเอาเกม atomfall เนี่ยมากางเทียบกับเกม fallout แต่รู้ไหมครับ หลังจากผมลองเล่นแล้วเนี่ย ผมเอาใจช่วยให้เกมตระกูลนี้ไปได้อีกไกลเลยนะครับ มันก้าวผ่านคำว่า fallout ไปแล้ว ต้องบอกว่านี่คือเกมตระกูล atomfall ต่อไปเลยก็ว่าได้ ผมชอบที่เกมมันไม่โยนหรือว่าประดังทุกอย่างเข้ามาสู่ตรงหน้าเรา การดำเนิน quest เป็นไปอย่างเรียบง่าย ดั่งเชือกที่รอเราค่อยๆดึงออกทีละเส้นนะครับ และไม่มีการบอกใบ้ บอกว่าเราต้องดึงเส้นไหนก่อน ใช่ครับ ระบบ quest ของเกมนี้นั้นเนี่ย ดำเนินการผ่านกระดาษโน้ต clues คำบอกเล่าที่เราต้องคุยเองจาก NPC ตลับเทปเสียงที่เราต้องฟังและตีความเอา หรือการสังเกตว่าเราต้องไปทางไหนไปจุดใด เกมเนี่ยจะไม่มีการบอกใบ้เราเลย นับว่าเป็นการก้าวที่ท้าทายเกมเมอร์อย่างมากในยุคนี้ ที่เกมเนี่ยต้องอำนวยความสะดวกตลอดเวลา ให้ผู้เล่นเล่นเกมให้ยาวนานที่สุด atomfall เลยเหมือนเป็นเกมที่เราต้องตีความเอง ผจญภัยเอง เก็บไอเทม พัฒนา skill ตามสืบเรื่องราวเอง มันเลยทำให้เราอินกับเกมแบบจัดเต็มสุดๆไปเลยล่ะครับ และภาพมันก็สวยเอาเรื่องอยู่นะครับ คือถ้าเทียบกับเกมที่ตระกูลคล้ายๆกันเนี่ย อาจจะไม่ว้าวมาก แต่ก็ดูดีทีเดียว การดีไซน์ฉาก การวาง layout แผนที่เกม การวางตำแหน่ง clues มันไม่ยากจนเกินไป และมันไม่ใบ้เราจนง่ายไป
If they'd resolved to do something. Oh, I.
ตัวละคร NPC นะครับก็มีความหลากหลายใช้ได้ การ voice over ก็ดูมีความใส่ใจ และบทพูดต่างๆ ถือว่าขัดเกลามาได้อย่างพิถีพิถัน เอาเป็นว่าอ่านแล้วฟังแล้วไม่รู้สึก cringe กระอักกระอ่วนอะไรครับ การเอาประเทศอังกฤษมาเป็นธีมหลักก็ช่วยให้เรารู้สึกไม่จำเจดี สำเนียงบริติชหรือว่าวัฒนธรรมที่การกินชาคือการฟื้นฟูพลังขั้นสูงในเกม ก็ทำเอาผมอมยิ้มไม่น้อยเลย นี่ถ้ามีเจมส์บอนด์โผล่มาด้วยเนี่ยอาจจะฮาเลยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยถ้าจะลุยดุ่มๆไปยิงเลยไปสู้เลยอาจจะต้องคิดดีๆอีกทีครับ เพราะเกมนี้เนี่ยเน้นการซุ่มโจมตีการลอบเร้นแบบค่อนข้างเข้มข้นเลยก็ว่าได้ ผมรู้สึกว่าศัตรูเนี่ยเห็นเราง่ายไปหน่อย เห็นแค่ตัวเดียวแต่ศัตรูทั้งฉากเนี่ยคือรู้หมดเลยว่าเราอยู่ไหน มันเลยรู้สึกแปลกๆอยู่บ้าง ทำให้การ stealth เนี่ยค่อนข้างลำบากอยู่ ซึ่งมันขัดกับระบบเกมที่บังคับให้เราทำมาก เทคนิคที่ผมรอดมาได้เนี่ยจึงเป็นการอาศัยจุดบอดของ map ของอาคารหรือการเน้น headshot ให้เรื่องจบไวๆ ไม่ให้ศัตรูมายืนฟาดเราเยอะๆครับ skill ของเราเนี่ยก็เป็นการสะสมแต้มเอาเพื่อปลดล็อก จะไม่มี level up อะไร นอกจากเดินตามรอยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เราก็จะได้มาซึ่งขวดแต้มนะครับ ใช้พัฒนา skill ของเรา การจัดสรรอุปกรณ์เนี่ยก็มีความจำกัด เราต้องคอยบริหารทรัพยากรดีๆว่าของชิ้นไหนจะเก็บหรือจะใช้ อาวุธไหนเข้ามือก็ควรเก็บไว้ ไม่ฟาร์มอาวุธเยอะขนาดหนัก เพราะมันจะกินพื้นที่ส่วนอื่น พวกยาพวก potion อะไร ก็ใช้การเก็บวัตถุดิบสะสมเรื่อยๆ แล้วกด craft เอา คล้ายๆกับ Last of Us นะครับ โดยรวมแล้วถ้าใครชอบหรือคิดถึงเกมแนวยุคสมัยก่อน ที่เน้นให้เราเปิดโปงเกมเอาเอง ไม่บอกใบ้อะไรมาก เน้นการเอาตัวรอดแบบเอาตัวรอดจริงๆเลย ผมว่าเกมนี้เนี่ยจะทำให้คุณสนุกและดำดิ่งสุดๆไปเลยครับ เพียงแต่ก็อยากให้ทำใจนิดนึงครับ เพราะผมเชื่อว่าต่างคนจะต่างพบเจอข้อด้อย ข้อน่าติของเกมนี้ ตามแต่ละจุดแน่นอน ก็อยากให้ถือว่าถ้าเกมแรกแนวนี้นะครับของค่ายนี้มันมาได้ขนาดนี้ผมว่าภาคต่อๆไปเนี่ยหรือเกมต่อๆไปมันน่าจับตามองมากๆเลย บั๊กเนี่ยแทบไม่มี อะไรแปลกๆนะครับ ผมก็ไม่เคยเจอเลย เกมดับเองก็ไม่เกิดขึ้น อาจจะเพราะว่าผมเล่นบนคอนโซลก็ว่าได้ แต่ประสบการณ์การเล่นเกมนี้เนี่ยมันสมบูรณ์แบบอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ สรุปแล้ว atomfall นะครับสำหรับผมถือเป็นอีกหนึ่งเกมมามืดจริงๆของปีนี้ ที่ไม่คิดว่าจะปังนะครับในใจผม มันก็ทำให้ผมคิดย้อนนะว่าช่วงหลังเนี่ย Bethesda เนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง หลังจากการอีหยังวะของ Starfield แล้ว ก็แทบไม่มีข่าวคราวอะไรเลยนะครับกับเกมแนวนี้ จากหนึ่งในผู้ปั้นให้มันดังได้ กลับกันค่ายต่างๆเนี่ยเริ่มทำเกมแนวนี้ในรูปแบบของตัวเอง แล้วก็เริ่มจับทางได้ดีแล้วเสียด้วย อนาคตผมว่ามันต้องมีเกมแนวนี้แบบนี้นี่แหละ ออกมาโลดแล่นให้เกมเมอร์ ให้พวกเราได้ลองชิมแน่นอน ยังไงก็ลองเล่นดูนะครับ ผมว่าเกมนี้สนุก มีเอกลักษณ์ของมันสูงมากเลยครับ ยังไงลองดูนะครับ